สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Pamee พามาอัปเดตลูกพรุนป่า และก็พามาเก็บลูกแบล็คเบอร์รี่จ้า ลูกพรุนป่าเยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆ เก็บยังไงก็ไม่หมดค่ะ ป้าก็เก็บเฉพาะเอาไปกินแค่นั้นค่ะ
นี่เขาก็สุก สุกงอมจ้า ลูกพรุนป่าจ้า มาอยู่ในสวรรค์ลูกพรุนป่าจ้า
เยอะแยะมากมาย สีสันสดใสสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆค่ะ ส่วนที่ตรงนี้ก็เป็นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ ดกมากๆค่ะเพื่อนๆ ไม่มีใครมาเก็บเลยค่ะ
ค่ะ มาเก็บด้วยกันค่ะ ตรงนี้ค่ะ เฉพาะนั่งเก็บตรงนี้ก็ได้เป็นกิโลแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ แล้วตรงโน้นอีก คือแบบนั่งเก็บตรงนี้เลย ไม่ต้องลุกไปไหนค่ะ นี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่ ระยงระเยง วิตามินซีเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ มาช่วยเก็บกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เยอะแยะมากมายค่ะ เราก็จะเอาแต่ลูกดำๆเนาะ ลูกที่สุกๆแล้ว เก็บไม่หวั่นไม่ไหวค่ะเพื่อนๆ ปีนี้ดกดกจริงๆค่ะ เนี่ยแพงนะเพื่อนๆแบบนี้ ถ้าเขาเอาไปขายในตลาดก็ ประมาณ500 กรัมก็หลายตังค์เหมือนกันค่ะ ดีดีค่ะวันนี้ ลมแบบลมเย็นสบายค่ะเพื่อนๆ แต่ป้าก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่าลูกเห็บค่ะ กลัวเห็บอันตรายเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเห็บ ถึงเราจะฉีดวัคซีนมาแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่าเห็บนี่อันตรายค่ะเพื่อนๆ โอ้โห แบบว่าอยากให้เพื่อนๆมาช่วยเก็บกันจังค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ลูกพรุนป่าที่ไปเก็บมาเนาะ แล้วนี่ก็แบล็คเบอร์รี่ค่ะที่ป้าไปเก็บมา แล้วป้าก็ มาเลือกค่ะ ลูกเขียวๆแบบนี้เนาะเขาเหมือนมะยมมากค่ะ เปรี้ยว เหมือนมะยม เดี๋ยวป้าก็จะเอามา กินกับน้ำปลาร้าค่ะ ผสมน้ำปลาร้าพริกป่นแซ่บจ้า ส่วนที่เหลือนี่ป้าจะเก็บแล้วก็เอามาทำขนมค่ะ อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ ป้าก็จะเก็บแต่ลูกงอมๆลูกคือลูกสุกงอมๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหวานค่ะ น้ำตาลนิดนึง พริกป่นนิดนึง น้ำปลาร้า คลุกคลุกคลุกจ้า คลุกคลุกคลุก คลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาแซบน้ำกันจ้า